อาตมาฉันของที่มันแสลงหรือของดิบเป็นประจำ โดยเฉพาะเนื้อสัตว์ทั้งหลายก็เลยสะสมมาจนเป็นมะเร็ง เจริญพรบรรดาญาติโยมทั้งหลาย อาตมาชื่อพระเที่ยงคงนาหรือพระเที่ยงทิวากโรพรรษาหนึ่ง อายุหกสิบสามปี ปัจจุบันประจำอยู่วัดยางซ้าย ตำบลยางซ้าย อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย ตอนนี้ป่วยเป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ มีอาการปวดท้องถ่ายไม่ออก แล้วไปตรวจ ที่โรงพยาบาลของทางรัฐ แล้วเจอก้อนเนื้อ คือการรักษาที่ครั้งนี้เป็นรอบที่สาม รอบแรกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบก้อนเนื้อแล้วผ่าตัดออก แล้วก็ให้คีโมฉายแสงที่จังหวัดพิษณุโลก ครบคอร์สอยู่ได้มาเจ็ดปี พอมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกิดอาการถ่ายไม่ออก มีเลือดออกทางทวารหนัก คุณหมอก็เลยทำการผ่าตัดอีกรอบหนึ่ง ต่อมาเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาตมาภาพไปฉันอาหารที่มันเป็นพิษ เขาเรียกของแสลง ก็เลยเกิดอาการท้องอืดแน่น ไปพบคุณหมอที่โรงพยาบาลของรัฐ ท่านก็ทำการรักษาให้ท้องหายอืด แต่ว่าให้เคมีบำบัดไม่ได้แล้ว ฉายแสงไม่ได้ ทางโรงพยาบาลรัฐว่าอย่างนั้น ก็เลยไม่รู้จะทำอย่างไร ปรึกษาทางลูกหลานแล้วก็สีกา และโยมอุปถากว่าจะทำอย่างไรดี ทางคุณหมอท่านบอกว่าให้รักษา ระดับอะไรประคับประคอง พอดีลูกชายเปิดทางเฟซพบโรงพยาบาลมะเร็งCHIWAMITRA จังหวัดอุบลราชธานี ก็เลยนำข้อมูลตรงนั้นมาศึกษา แล้วก็โทรประสานงานมาทางโรงพยาบาลแห่งนี้ ก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีจากคุณหมอ และก็คุณหมอท่านก็แนะนำ ให้รีบมาทำการรักษา เดินทางมาถึงนี่ก็เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาพบทางเจ้าหน้าที่ทางโรงพยาบาลให้การต้อนรับเป็นอย่างดียิ่ง ยอมรับว่า ตั้งแต่ประสานมาโรงพยาบาลนี้ต้อนรับได้ดีมาก ให้ความเป็นกันเองแล้ว มีอะไรสอบถามได้ทุกเรื่อง แล้วคุณหมอท่านจะเริ่มดำเนินการรักษา ฉายแสงแล้วก็พร้อมให้ยา เคมีบำบัด ใช้แสงตอนนี้ใช้สิทธิ์เบิกตรงจากกรมบัญชีกลาง สามารถใช้เบิกได้ตามสิทธิ์เต็มที่ อยากฝากถึงญาติโยม ที่รู้ตัวหรือสงสัยว่าอาการในในท้องในลำไส้เราถ่ายผิดปกติ ถ่ายเป็นเลือด ท้องอืดเป็นประจำ อย่าปล่อยทิ้งไว้ให้รีบเข้าปรึกษาหมอด่วน เนื่องจากว่าโรคมะเร็งนี้ตอนนี้เป็นกันมาก ก็อยากจะฝากให้ดูแลรักษาสุขภาพที่สำคัญคือ อาหารการกินที่อาตมาเป็นยอมรับว่าอาหารการกินที่ผ่านมาช่วงวัยรุ่นอยู่ยังอายุยังน้อยอยู่อาตมาฉันของที่มันแสลงหรือของดิบเป็นประจำโดยเฉพาะเนื้อสัตว์ทั้งหลาย ก็เลยสะสมมาจนเป็นมะเร็ง ก็อยากจะบอกถึงญาติโยมลูกหลาน การทานอาหารขอให้หลีกเลี่ยง อาหารที่ดิบ หรือดิบๆสุกๆแล้วก็การทานอาหารที่มีประโยชน์เพื่อสุขภาพในอนาคตต่อไป